โรมบทที่สี่ ผู้สร้างถือปลายอับราฮัมกับดาวิดปันกวยตะแหน่งย้อนนากาไลเจือ เรื่องนากผู้สร้างสิถือไปให้ปันกวยตะแหน่งย้อนนากให้เจือใน อับราฮัมกับปันแบบอย่างอ่อนให้แดงคือกัน ให้แดงเจอไปอับราฮัมปันอาจวย กกอาจวยแก่นของกวยอิสราเอลให้ เจอให้ดังไปผู้สร้างถือไปอับราฮัมมาในปันกวยตะแนง หักปันวิและผู้สร้างจังถือไปอับราฮัมปันกวยตะแนง ผู้สร้างถือไปอับราฮัมมาช่วยของให้ปันกวยตะแนงย้อนแนวนากะอันแตะนะ ขั้นปันกิอับราฮัมก็สิเบินแนวอวดอ้าง หากอับราฮัมสิตะปานอวดเพาะไปนากผู้แซงถือไปอับราฮัมปันกวยตะแนงอเก กะยวนนากะอันเจือนึงผู้แซง ตะมีนยวนนากะอันตะ ดึได้ ผู้แซงถือไปอับราฮัมปันกวยตะแนงยวนอันเจือนึงผู้แซง ความเว้าของผู้แซงอะเติงไป อับราฮัมเจือแนวนากะผู้แซงอะเติง ยวน กี้ไอผู้แซงจังถือไปอันปันกวยตะแนง กี้ความเว้าของผู้แซงเว้า ให้ละดังไปกับปันกี้ลือเลอ แนวกับผู้แซงแตะเพื่ออับราฮัมมาใน ปันของควันแนวกับผู้แซงอ่อนอันสังสัง ตะมีนปันขจางยวนแนวกับอับราฮัมแตะ กะสีเว้าตัวอย่างแนวกับอ่อนให้ดังไปของควันกับขจางตะละกือนะเนอะเด้อ คันให้เปาะแตะงาน เนียให้กะสิเอ็ดขจางอ่อนให้ ขจางอากีตะมีนปันของขวัญ หักปันขจางเกียวเวียนะก็ให้แตะอากีไอ แนก็ผู้สร้างถือไปให้ผู้นก็เคยปันกุยโลดกุยบาป เบิ่นปันกุยตะแนงเจอ ก็ปันยวนนะก็ให้เจือจุมิตรเจาะพระเยซูคริสต์ ผู้นก็อ่อนให้เบิ่นสิทธิ์ปันกุยตะแนงอากีไอ ตะมีนไงย้อนแนวนะก็ให้แตะเอ็ดเบิ่ม แกกอเลอนะก็ผู้แซงแตะอ่อนให้อันไหน จะให้ควรสิรัวนึงมิดอเลอ ย้อนนะก็ผู้แซงถือไปให้ปันกวยตะแนง ทั้งๆที่ให้ตุ้นแตะอันเรา เรื่องในแต่เก่ากษัตริย์ดาวิดก็เคยเขียนนะดะคือกัน อันเว้าไป พัวและนะก็ผู้แซงอภัยความโลภความบาปอ่อน ผู้กี้ก็สิรัวนึงมิดอเลอ ผู้แซงสิตะจือนั่งความโลภความบาปของผู้กี้ พัวและนะก็ผู้แซงอปิดความโลภความบาปอ่อนผู้กี้ก็สิรัวนึงมิดอเลอ ความโลภความบาปของอันนะกี้ ผู้แซงเสียปิดเสียดีจนนี้ กี้นะก็กษัตริย์ดาวิดเขียนอดะแต่เก่า ให้ลดดังไป แนวแนกผู้แซงแต่ออนอับราฮัมกับกษัตริย์ดาวิดกะละกือนะเนอะ ผู้แซงถือไปอะไรปั้นกวยตะแนง ผู้แซงอปิดความโลยของอะไร ปันผู้แซงอกี่ง่ายแนกแตะออนอะไร แต่มีอะไรแตะเอ็ดเบิ่ม ผู้แซงซีออนให้กูแนะกูชนชาติปันกวยตะแนงยวนแนกให้เจือ ปันแนวแก๊กลือแนกผู้แซงถือไปให้ปันกวยตะแนงยวนแนกให้เจือหนึ่งพระเยซูกี หักใบกึดวิและแนวแก๊กอันไหน ผู้แซงออนมังกวยอิสราเอลสั่งนะ ให้แดงไปกวยอิสราเอลเบิดแตะพิธีไม้ต่อเพื่อปั้นเครื่องไม้แนกออนแดงไปอะไรปันกวยของผู้แซง ขั้นกิเจอ แนกผู้แซงสิถือไปให้ปันกวยตะแนงยวนแนกให้เจือหนึ่งพระเยซูกี ผู้แซงสิออนมังกวยอิสราเอลนะ หรือสิออนหิกูแนะรวมทั้งผู้กนะแนกตะเกยแตะพิธีไม้ต่อ ช่วงแนกผู้แซงถือไปอับราฮัมปันกวยตะแนงคือแนกให้เว้ายวงเก อับราฮัมเบิดแตะพิธีไม้ต่อเจอนะ อับราฮัมนั่งตุนแตะพิธีไม้ต่อบินได้ ช่วงแนกผู้แซงเว้าไปอับราฮัมปันกวยตะแนงไหน อับราฮัมเจือหนึ่งผู้แซง ผู้แซงละถือไปอับราฮัมปันกวยตะแนง เจอหาไหนเสเอยก็มาผ่านเปาะ ผู้แซงก็ออนอับราฮัม แตะพิธีไม้ต่อ เพื่อออนปันเครื่องไม้นะก็ออนดังไปผู้แซงถือไปอับราฮัมปันกวยตะแนงเจอ ตะนะผู้แซงจึงถือไปอับราฮัมปันกวยตะแนงย้อนนะกันเจือสั่ง ยวงนะก็อันนังตุนแตะพิธีไม้ต่อเป็น ผู้แซงแตะอังกิเพื่อกวยกูแนะนะก็เจือสิปันเว้าไป อับราฮัมปันช่วยของอะไร ฮะไหน พัวและนะก็เจือนะก็ผู้แซงถือไปอะไรปันกวยตะแนง ผู้กี้ก็ซ้ำปันการเจ้าของอับราฮัมเจอ หนึ่งจุ่มนะก็เจือใน บนกวยเสเอยแนะนะก็ตะมีนกวยอิสราเอล เจอตะเกยแตะพิธีไม้ต่อ หากคานอะไรเจือจุมิดเจาพระเยซูเจอ อะไรก็เบิ้นสิทธิ์สิเว้าไปอับราฮัมปนจวยของอะไรคือกัน เจออะไรก็สิปันการเจ้าของอับราฮัมเลือเลอ เจอจุ่มนะก็เจือนะก็ปันกวยอิสราเอลนะก็เบิ้นแตะพิธีไม้ต่อเจอ อะไรก็เบิ้นสิทธิ์สิเว้าไปอับราฮัมปนจวยของอะไรคือกัน หากมังกวยอิสราเอลนะก็เจือคืออับราฮัมสังเดอนะก็สิเบิ้นสิทธิ์สิเว้าไปอับราฮัมปนจวยของอะไรเลือเลอ อะไรต้องเจือหนึ่งผู้สร้าง คือแนก็อับราฮัมเจือกติอันนังตุนแตะพิธีไม่ตอมเป็นนักยาย กวยกูแน่นก็ผู้แซงถือไปปันกวยตะแนงย้อนนก็อะไรเจือกี อะไรกับปันการเจ้าของอับราฮัมยิกูนะ แต่ไปอะไรสิปันกูอิสราเอลหรือตะมีนก็ตาม แกกอเลอแนวนากับผู้แซงอ่อนกับไฮอะไร แนวแกกแนวกับผู้แซงอ่อนกับอับราฮัมสิปันของกวยกูแนะแนวก็เจือ ในเมื่อให้กูแนะแนวก็เจือหนึ่งพระเยซู เบิ่นปันการเจ้าของอับราฮัมเจอ แนวกักแนวอาแนวกับผู้แสงสัญญาดะกับอับราฮัมกี กสิปันสิทธิ์ของให้ แนวกับปันการเจ้าของอับราฮัมคือกัน ให้ดังเจอไปผู้แสงสัญญาดะกับอับราฮัมไป อับราฮัมกับการเจ้าของอันสิเบิดพรหนึ่งโลกอันไหนอับอเลอ แสดงไปให้ผู้นักเจือหนึ่งพระเยซูก็สิเบิดพรหนึ่งโลกอันไหนอับอเลอคือกัน เพราะให้กับปันการเจ้าของอับราฮัมเต แนวกับผู้แสงสัญญาระกับอับราฮัมมาใน อันสัญญาระย้อนนกอับราฮัมเจือหนึ่งผู้แสงตะมีนย้อนอับราฮัมแตะตะบูนกฎบัญญัติแนวกับผู้แสงอ่อนกับกวยอิสราเอลเก ขั้นผู้แสงสิอ่อนคำสัญญาของอันมังกับกวยนกแตะตะบูนกฎบัญญัติสั่ง นกให้เจือสิบนประโยชน์เรา ขั้นผู้แสงสัญญาไปสิอวยพรมังกวยนกแตะตะบูนกฎบัญญัติสั่ง ผู้แสงก็จะปันอวยพรมาเลอภาตินะ เพราะไปตะเบินมาเลอนากแตะตะบูนกฎบัญญัติของผู้แสงตลาด เลิศสิตะเบินมาเลอภาตินะนากสิเบินรับพรนากผู้แสงอ่อนกับกวย พรนากผู้แสงอ่อนกับอับราฮัมเมื่อกี้ ผู้แสงตุนอ่อนย้อนนากอับราฮัมแตะตะปูนกฎบัญญัติของผู้แสง เพราะหนึ่งกฎบัญญัติอกี ผู้แสงก็ต้องชัดเจนไป ผู้และนากแตะโลกฎบัญญัติอกีแม้แต่มุตัวสั่ง ผู้กี้ก็สิต้องเบิ่นโตด แสดงไปกฎบัญญัติอกีมังกะแตะอ่อนให้เบิ่นโตดสั่ง เพราะให้ก็ดังเจอไป คันเบิ่นกฎบัญญัติ กัวให้ก็เบิ่นมังสิแตะโลกฎบัญญัติอกีกูแนะ ผู้แสงบัดอีอวยพรให้ อันอีออนให้เบิ่นแนวแกกแนวอานะกะอันสัญญาดาอกี เจออันตุนีออนให้แตะอันให้แตะอากีเพื่อสิเบิ่นรับแนวแกกแนวอาใน หากอันนี้ออนกับให้ย้อนนะกะอันนะเยาะให้เปงให้อากีอาย กิผู้แสงจังเว้าไปกวยกูแนะนะกะเจือหนึ่งอัน สิเบิ่นรับแนวแกกแนวอานะกะอันสัญญาดาอากี ลือเลอได้ กวยกูแนะนะก็เจือนะก็ผู้แซงถือไปอะไรปันการเจ้าของอับราฮัมเก ผู้แซงสิออนอะไรเบินรับพรนะก็ผู้แซงเคยสัญญาดะหนึ่งอับราฮัมกูแนะ แต่ไปกวยอิสราเอลผู้นะก็เคยถือกฎบัญญัติ แต่ไปกูแนะนะก็ตะมีนกวยอิสราเอลนะก็เจือหนึ่งผู้แซงคืออับราฮัม อะไรสิเบินรับพรกูแนะ เพราะไป อับราฮัมปันบัวปันจวยของกวยกูแนะนะก็เจือ ผู้สร้างกลัวคำสัญญานะกันเคยว่าดะหนึ่งอับราฮัมนะก็ว่าไป กะเรือไม่ออนปันบัวปันจวยของกวยเสยชนชาติ คำสัญญาในผู้สร้างว่าดะหนึ่งอับราฮัมก็ติดูนเจอ เจอเจนัวคำสัญญากี่กับปันความจริงหรือ เพราะผู้สร้างออนให้นากะเจือหนึ่งพระเยซูเบินปันการเจ้าของอับราฮัมยิกุนะ ปันผู้สร้างเบิ่มนากะสัญญาหนึ่งอับราฮัมไปอันสิปันจวยของกวยเสยชนชาติ เจออับราฮัมก็เจือไปอันสิปันแบบกีลือ ผู้สร้างผู้นากะอับราฮัมเจือใน ปันผู้สร้างนากะออนกวยนากะกะเจตเจมอแอน ปันผู้สร้างนากะเบิดอำนาจแต่ออนแนวนากะตะเกยเบิน ออนอันเบิน ผู้สร้างออนอับราฮัมปันกวยตะแนงยวนนากะอันเจือ ให้จื้อแต่ว่านากะผู้สร้างสัญญากับอับราฮัม ไปอันสิเบินการเจ้าอับซัมมังตอยนากะออดเปาะมลัง หากคันเว้าตามกำกึดของกวย อับราฮัมตะเบินวังว่าสิเปินการไง แม้แต่มะนะ ช่วงนากะผู้สร้างออนคำสัญญาในกับอับราฮัม อายุของอันประมาณร้อยปีเจอ คันสิเว้าตามกำกึดของกวย อันยิสิทธิ์เจอนะสิเบินการ เจอซาราละกวยอันก็คือกัน แวดเจอเวลานะก็อันสิเบินการ ปันกิเหลือเลอ หักอับราฮัมก็นั่งเจือไป ผู้สร้างสิแตะคือนักอันเว้า เจือไปผู้สร้างสิออนอันเบินการเจ้าอับคือนักผู้สร้างสัญญาดา อับราฮัมต้นแปะเจือหนึ่งผู้สร้าง ต้นกึดไงไปผู้สร้างสิต้นแตะคือนักอันเว้า หากอันแห้งมั่นใจไปผู้สร้างปันผู้ยิ่งใหญ่ ปันผู้แนกสิแตะตามกูแนวแนกอันสัญญาดา อับราฮัมนั่งตะโฮมบิน หากอันตะแปะเจือไปผู้สร้างสิกลัวคำเว้าของอัน อับราฮัมมั่นใจไป ผู้สร้างเบิดอำนาจแตะคือแนกอันสัญญาดา อันดังไปมะแนะผู้แสงสิปันจวยอัน เจอยวนนะกะอับราฮัมเจืออตะแปะแบบไหน ผู้แสงละถือไปอับราฮัมปันกวยตะแนง กี่อ้ายนะกะผู้แสงอ่อนกวยเขียนระหนึ่งความเว้าของผู้แสงไป ผู้แสงถือไปอับราฮัมปันกวยตะแนงยวนนะกะอันเจือ ผู้แสงเว้าเรื่องอับราฮัมละคือระเนกับนักอันเว้าเรื่องไฮจนัว เจอหาไหนกะไอออนให้กึดเรื่องความเว้านะกะไป ผู้แสงถือไปอันปันกวยตะแนงอะกี้แอน ความเว้าอันไหนสำคัญนะเลอ เจอผู้แสงตุนเว้าหนึ่งอับราฮัมมาแนะ หากผู้แสงสิเว้าแบบไหนกับให้จนัวคือกัน สิเว้าหนึ่งกวยกูแนะนะกะเจือหนึ่งผู้แสง ผู้นะก็อ่อนพระเยซูผู้ปัญญาของให้อากี มอยตากะเจด กีอายนะก็ให้เจือ ให้กูแนะแตะโลดผู้แสง เจอสมควรสิเบิ่นโตดกะเจดนี้ หักแทนที่สิออนให้กะเจด ผู้แสงบัดอ่อนพระเยซูกะเจดแทนให้ บัดพระเยซูกะเจดเจอ กะซ้ำผู้แสงรับเอ็ดเจอนะกะพระเยซูกะเจดอันไหน ออนปันเกียความโลภความบาปของกัวหยิโลก เจอกูแน่นะก็เจือจุมิดเจอพระเยซูอันไหน ผู้แสงก็สิถือแปลไหลปันกวยแต่แนงเจอ เจอผู้แสงและออนพระเยซูมอยตากะเจดแอน เพื่อสิออนให้ดังไปผู้แสงพอใจรับเอ็ดลือนะก็พระเยซูเจเกียความโลภความบาปของให้อากี ในเมื่ออันปันกิเจอ แต่ไปอับราฮัมผู้นักปันช่วยของให้แต่เก่า แต่ไปให้จนัว ผู้สร้างก็สิถือไปให้ปันกวยตะแหน่งย้อนมาแนวสัง แนวสิถือไปให้ปันกวยตะแหน่งย้อนนักให้เจือหนึ่งคำสัญญานักผู้สร้างอ่อนกับอับราฮัมกับกอนเจ้าของอันนกีย้าย